ให้ให้เดาว่าเป็นถ้ำเกี่ยวกับหยัง
ความรัก
ความฮัก
อืม
อืม
ชื่อถ้ำว่า
ถ้ำนางแอ่น
อ่าเป็นถ้ำเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับเหมือนพ่อแม่กีด
ลองให้เดา
พ่อแม่กีดกันความรัก
ๆไม่ใช่
อ่ะเหรอ
อ่าแสดงว่าคนละ
ได้ยินมาแตะโคงแต่
แสดงคนละ
เรื่องแล้ว
คนละ
คนละเรื่องใช่ไหมอ่ะเล่าใหม่หน่อย
คนละนิทานแล้ว
มันมันไม่ใช่เลยมันคนละอย่างเลยมันเป็นถ้ำความรักเขาชื่อเต็มคือถ้ำความรักอมตะระหว่างท้าวเสียงเรียบกับนางแอ่น
อ๋อเหรอ อืม อืม
อืม
นางแอ่นก็เป็นชื่อตามนี้เลยเขาสมหวังกันในถ้ำนี้แต่ว่า
อืม
มันยาวเกินไปเราตัดออกเหลือแค่ถ้ำนางแอ่นแต่ส่วนมากคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นถ้ำนกนางแอ่น
อืม
อืม
อ่า
อืมอืม
อืม
เพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนเข้ามาแล้วเขาจะถามว่าเข้ามานานแล้วไม่เห็นนกนางแอ่นสักตัวแม้แต่
อืม
เนี่ย
รังนกนางแอ่นยังไม่มี
ไอ้ที่แล้วข้อยก็เข้าใจแบบนั้นแหละ
เออตอนแรกพี่ก็เข้าใจอย่างนั้นนะ
มัน ไม่ใช่เลยมันคนละอย่างกันเลยมันเป็นชื่อของคน
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนนะตามประวัติประวัติเขาจะมีข้างนอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขาเอาออกแล้วใช่ไม่รู้
อืม
อืม
ไปไหนเพราะว่าคนที่สัมปทานนี่เขาบอกเอาเอาป้ายนี้ออกเลยใช่เพราะว่าส่วนมากเขาไม่อ่านกันเขาจะมาฟังอ่าจากไกด์เรา
อืม
อ่า
ใช่ มันมีตามประวัติที่เขาเล่ากันมามันเคยมีพระฤาษีรูปหนึ่งท่านเคยมาปรากฏในถ้ำนี้ แล้วอ่าตอนท่านเดินออกไปข้างนอกได้ยินเสียงเด็ก แล้วท่านไปอ่าเดินไปดูได้เห็นเด็กเหมือนเด็กชาวบ้านเอาไปทิ้ง
อืม อืม
ท่านสงสารเลยเก็บนำมาเลี้ยงในถ้ำแห่งนี้แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่านางแอ่น
อืม
หรือว่าชื่อเต็มอันนี้เป็นชื่อเล่นชื่อเต็มคือนางสุมนทา
อืม
เคยได้ยินไหม
อืม
ชุมนทา
อืม
<laughs> แต่ว่าชื่อเล่นคือนางแอ่นอ่าพออ่านานวันไปนางแอ่นหรือว่านางสุมนทาได้เติบใหญ่
อืม
มีใบหน้าสวยงามซาลือดังก้องไปไกลจนไปถึงหูของท้าวเสียงเรียบท้าวเสียงเรียบนี่ก็อ่าเหมือน เป็นลูกของเจ้าเมืองอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งได้ยินความอ่าชาลือชาลือของชาวบ้านมาถึงหูเลยเกิดความสงสัยอยากมาดูมาเห็นว่า
อืม
จะสวยเหมือนเขาอ่าชาลือหรือเปล่า
อืมอืม
เลยเดินทางมามาเห็นนางแอ่นก็ตกตะลึงในความงามของนาง
อืม
เลยเกิดความรักหรือว่าชอบอยากได้นางแอ่นมาเป็นเมียเลยตัดสินใจเข้ามาคุยเข้ามาจีบกันในถ้ำนี้
อ๋อ
เชิงคุยจีบที่ลาวเราไม่ได้เรียกแบบนั้น เขาเรียกว่าลมแอ่น ลมแอ่นแอวลม
อืม
เคยได้ยินไหม
อืม
แอวแอวลมผู้บ่าวผู้สาวน่ะ
อืมแอลแอลหัวจักเออ
อืมเออเออ
แอวลมไหมอ่าเห็นว่า
อืม
อืม
ขนาดเบาเล่าปกติยังบ่เข้าใจ ต้องแบบเยินๆนิดนึง
<laughs>
แอลลาวแอลแอล
แม่น แล้วก็อ่าเมื่อทั้งสองได้อ่าคุยกันไปสักพักก็เกิดมีความรักซึ่งกันและกันท้าวเสียงเรียบเลยตัดสินใจมาสู่ขอนางแอ่นกับพระฤาษีผู้เป็นพ่อ
อืม อืม
เมื่อพระฤาษีผู้เป็นพ่อเห็นว่าทั้งสองรักกันจริงเลยให้ท้าวเสียงเรียบมาสู่ขอให้ถูกต้องตามฮีตคองประเพณี
อืม
ให้เอาต้นเทียนแล้วก็ช้างม้างัวควายมาขอตามสมัยก่อนนะยุคก่อนๆ
อืม
มันไม่มีมันนานมากยังไม่มีรถไม่มีถนนอะไรเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับยุคเรา
อืม อืมอืม
ทองบ้าง
อืม
เงินไม่รู้กี่ล้านกี่แสนบ้าง
อืม
อืม
แต่ยุคก่อนไม่มีไงก็เลยพวกแบบสัตว์สัตว์พวกม้าอะไรพวกควายประมาณนี้
อืม อืม
อืม
ใช่ เมื่อ พระฤาษีเห็นทั้งสองรักกันจริงเลยให้ท้าวเชียงเรียบมาสู่ขอเนาะแล้วก็เมื่อท้าวเชียงเรียบได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงทันทีว่าจะมาสู่ขอนางแอ่นพระฤาษี
อืม อืม
เมื่อทั้งสองได้รักอ่าได้ครองคู่รักกันได้ทำนี้ได้สร้างครอบครัว นานวันไปพระฤาษีก็เริ่มแก่ชราลง
อืม
ท่านก็น่าจะรู้แล้วว่าน่าจะอยู่อีกไม่นาน ก็เลยมอบอาหมายทั้งสองเป็นดูแลถ้ำให้นางแอ่นผู้เป็นลูกสาวเฝ้าทางปากถ้ำฝั่งนู้น
อืม
เห็นไหมที่เราไปแล้วมันจะมีแสงสว่าง
อ่าอ่า
และให้ท้าวเชียงเรียบผู้เป็นลูกเขยเฝ้าทางปากถ้ำฝั่งนู้นที่เราเข้ามา
อืม
ใช่และนี่ก็เป็นตำนานที่เขาเล่ากันมาคร่าวๆใช่
คร่าวๆเนาะ
หลายคนเขาไม่รู้ไงใช่
อ่า
มันจะมีอ่าศิวลึงของท้าวเชียงเรียบฝั่งนู้นเดินเดินกันเห็นไหมเห็นไหม
ศิวลึง
ศิวลึง
เห็น เหมือนเห็นนะ
อืม
เป็นหินที่เป็นแท่งขึ้นมา
เออเออ
อ่าศิวลึงหรือว่าสัญลักษณ์ของท้าวเชียง
เหมือนเห็น
น้องพาไปเมืองมื้อนี้
เรียบ อ่าส่วนหินพโยเนียของนางแอ่นอยู่ฝั่งนู้นแต่เราไม่ได้เดินไปมันไกล
อืม
อืมเปอร์เซ็นต์ที่เขาเข้าใจผิดนี่เกือบจะทุกคนเลยขนาดคนที่เคยมาจริงๆเขาก็ยังยังงงเลยนะครับคิดว่าเป็นถ้ำอ่านกนางแอ่นมันไม่ใช่